วันนี้เราจะมาแกะบู้ฟักทองกัน แล้วก็จะมาเปรียบเทียบกับตัวที่ทุกคนน่าจะพูดถึงกันอีกก็คือ Secret V2 ผมโฟกัสจาก Fuukana-TV นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาแกะตัวของ Labubu กัน ซึ่งตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่หลายๆคนน่าจะค่อนข้างฮือฮากันในช่วงเดือนตุลาคมค่อนข้างมาก เพราะว่ามันเป็นตัวที่เข้ากับธีมของฮาโลวีนก็คือเป็น labubu halloween แล้วก็เป็นตัวที่คล้ายๆกับตัวของ Labubu ที่เป็นเวอร์ชัน V2 ซึ่งเป็นตัวที่เป็นแบบนั่ง ซึ่งเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบกับตัวของ ตัว V2 ที่เป็น Secret ตัวนี้ด้วยนะครับ ว่ามีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอยากได้ตัวของฮาโลวีนกัน เพราะว่ามันเป็นสีเดียวกับตัวของ Secret ซึ่งเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวก็จะมาลองแกะให้ได้ดูแล้วเดี๋ยวเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาแกะตัวของ labubu halloween กันก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยจริงๆผมได้มาตั้งแต่ เมื่อวานแล้วล่ะ นะฮะซึ่งก็ใช้เวลาส่งอันนี้น่าจะมาจากจีนแหละ เหมือนกับหลายๆตัวของทาง Pop Mart ที่ได้มีการ เปิดวางจำหน่าย ซึ่งสำหรับคนที่ สั่งผ่านแอปเนี่ยก็จะต้องรอจากจีนนะครับ เป็นเรื่องปกติจะไม่ได้เป็นสินค้าที่ พร้อมส่งในไทยหรือว่า มีแบบว่าคนรับหิ้วจากในไทยอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่า อันนี้เขา คนละสต็อกกัน เป็นหนึ่งในตัวที่ผมไม่คิดเหมือนกันนะว่าจะมีคนสนใจเยอะขนาดนั้น เพราะว่า ตัวนี้เนี่ยคือถ้าไปดูในตามกลุ่มอะไรต่างๆเนี่ยจะเห็นว่า ตัวนี้เนี่ยมีการแบบว่าเพิ่มหรืออัพราคา จากตัวราคาปกติของมันเนี่ยอยู่ที่ 850 บาท แต่ว่าเขาบวกกันราคาเนี่ยคือมีตั้งแต่ 1,000 ถึงประมาณ 2,500 ซึ่งผมงงมาก <laughs> ว่าทำไมอะไรมันแพงขนาดนั้นวะเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันนะว่าผมกดได้เพราะว่าด้วยวิธีเทคนิคการกดอะไรต่างๆเนี่ยผมขนาดว่าผมรู้แล้วนะว่าต้องกดยังไงเนี่ยผมยังรู้สึกว่า มันมีการแบบว่ากดที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากซะจนแบบว่าระบบมันค่อนข้างที่จะช้านะครับ ทำให้ตัวของแบบอันนี้เนี่ยตอนแรกผมคิดว่าเกือบจะไม่ได้แล้วด้วยซ้ำ ก็เลยคิดว่า ถ้าเกิดว่าได้มาเนี่ยก็โชคดี แต่ก็สุดท้ายก็ได้มานะครับก็เกือบจะไม่ได้แหละตอนแรกเพราะว่าแบบมันก็มีวิธีกดของมันนะสำหรับไอการกดของพวกนี้นะครับซึ่งถ้าใครอยากดูนะก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับกดไลค์กดแชร์กันไว้ได้นะครับจะได้แบบว่า ทำคลิปแนะนำกันเนาะสำหรับคนที่อยากที่จะ อยู่บ้านวอร์มนิ้วรอนะฮะแล้วก็กดเอาไม่จำเป็นจะต้องไปเข้าในแอปเพื่อไปรอกดจองคิวอะไรกัน ตามแบบว่าร้านต่างๆอะไรกันผมว่าถ้าเกิดว่าเอาจริงๆนะกดในร้านออนไลน์ผมว่าง่ายกว่า แต่มันก็จะมีเทคนิคอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับโอเคสำหรับไอ้กล่องแบบนี้เนี่ยคือจริงๆอ่ะมันคล้ายๆกับกล่องของ Fall of the Wilds เลยนะที่เป็นกล่องที่เป็นลาบูบูสวนน่ะ มันจะแกะค่อนข้างยากมากพวกนี้คือเขาทำมาเหมือนแบบทำให้มันแกะยากแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นการกันขโมยด้วย ไม่ให้แบบว่าแกะได้ง่ายมันทำให้แบบว่าเวลาจะแกะอันเนี้ยออกมาจากกล่องอ่ะมันจะต้องแกะทั้งด้านบนด้านล่างเลยเพราะว่ามันจะมีกาว ติดอยู่รอบตั้งแต่แบบ กล่องข้างในติดกับ ตัวพลาสติกกล่องข้างนอกที่เป็นกล่องใส แล้วก็กล่องใสติด กันเองด้วยนะฮะทำให้แบบว่าเวลาจะ เอาวันนี้ออกเนี่ยคือค่อนข้างที่จะลำบากมากเลย อีกอย่างนึงก็คือที่เขาไม่ค่อยแบบว่า จะแกะอันนี้กันเพราะว่ามันเอาไปขายต่อใช่ไหมทำให้แบบว่าคนที่จะซื้อไปที่จะใช้เองเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ มันก็มีแหละ แต่ว่าคนที่จะเอาไปขายส่วนใหญ่จะเยอะกว่าไงก็เลยเหมือนไม่ค่อยอยากจะแกะกันอะไรประมาณนี้เนาะโอเคออกได้ละ โอเคเดี๋ยวโอเคนี่คือตัวของบู้ฟักทองที่อยู่ในกล่องกระดาษแข็งๆแบบนี้นะฮะที่โชว์เดี๋ยวต้องใช้การเปิดตรงนี้อีกเหมือนกล่องอ่ะมันทำมาให้แบบว่าถ้าเกิดมันฉีกมันขาดเลยคราวนี้มันจะไม่เหมือนตัวของ For of Wow ที่ว่ากล่องมันเป็นแบบ2ชั้น แล้วแบบมีที่ให้เรา สามารถแงะออกได้นะเห็นปะ มันเหมือนมันติดเทปหรือว่ามันติดกาวมารอบๆเลยอ่ะอาจจะเห็นนะฮะว่ามี อยู่ตรงเนี้ย ที่เป็นตรงฝั่งตรงเนี้ย ต้องเป็นกรรไกรที่คมๆหน่อย โอเค มียึดตรงไหนบ้างวะเนี่ยมันไม่ได้ทำมาให้เปิดได้นะตรงเนี้ยถ้าดึงนี้ต้องค่อยๆดึง จนเห็นตรงนี้ เห็นไหมตรงนี้ โอเค ไม่รู้ขนลุ่ยไปวะ <laughs> อะไรก็ฝั่งนี้อีกยากละ ขอตีลังกาหน่อยนะฮะขนมันก็ไอ้นี่เหมือนกันนะ ค่อนข้างจะฟูไงก็เลยแบบว่า กลัวมันจะโดนตัวมากเลยเนี่ยมียึดตรงไหนยึดตรงก้นอีกเหรอถามจริงมียึดตรงก้นอีกเหรอ โอ้โหนี่ตรงนี้ตรงนี้ เห็นปะตรงนี้ เหมือนมียึดตรงก้นอีกอะแล้วแบบ มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะดึงออกง่ายๆเนี่ยตรงเนี้ยผมว่าก่อนอื่นเดี๋ยว เอาตรงพวงกุญแจออกก่อนดีกว่าน่าจะง่ายกว่าจริงๆมันก็ดึงได้เลยอ๋อไม่ใช่ดิ โอ้ยโง่ตั้งนาน <laughs> อันนี้ไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้ อ๋อแล้วก็แบบไอ้นี่เอาก็ได้นี่หว่าใช่ไหม ก็คือเราเอาพวงกุญแจออกมาจากตัวมันก่อนไม่จำเป็นต้องไอ้นี่มันอุ๊บ โอเค ดีนะจับได้อ่ะ โอเค เหลือสุดท้ายละตรงก้นโอเคอยู่ตรงนี้นะฮะ ไม่รู้เห็นกันป่ะ อยู่ข้างในเลย กรรไกรสำคัญมากเลยนะต้องเป็นกรรไกรที่คมมากๆหน่อยนึง ไม่งั้นแม่ง ตัดเสียหมด โอเคโอ้ เนี่ยเห็นปะ มันแบบถ้าเกิดว่าตัดแบบ อย่างเมื่อกี้เนี่ยมันก็ขนเนี่ยขนลุ่ยได้อะ นิดนึงนะฮะ แต่ไม่เป็นไรหรอก มัน ขนมันฟูอะแล้วแบบมันมีโอกาสที่มันจะโดนอยู่แล้วบางทีตัดต้องระวังนิดนึงนะสำหรับแบบ เวลาเอาไอ้พวกนี้ออกมาโอเคผมเอาพวกนี้ออกก่อนนี่ตรงนี้ หลังหัว ปึ๊บ ฝั่งหนึ่งอะ น่าจะหลุดไปแล้วก็ยังแล้วแบบฝังซะลึกด้วยนะมองไม่เห็นโอเคแล้วนี่ก็เป็นตัวของลาบูบูฟักทองฮาโลวีนนะฮะที่หลายๆคนตามหากันแล้วก็อยากได้กันเพราะว่ามันเป็นสีเดียวกับตัวของ Secret สำหรับตัวนี้เนี่ย ขา ขยับได้นะแบบว่า ขยับไปขยับมาได้ แล้วก็ทางด้านขวาเนี่ยถ้าเป็นของแท้นะครับจะเป็นเขียนว่าเป็น Pop Mart ผมไม่รู้สึกว่ามันนูนหรือไม่นูนนะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันตัวของมือ ขยับได้ เวลาเล่นขยับได้ แล้วก็หน้าจะไม่เหมือนกับตัว Secret เดี๋ยวค่อยเทียบอีกทีนึง ตาจะแบบว่ามองตรงนะครับ น่าจะมีเป็นเหมือนเป็นแต่งหน้า makeup อะไรนิดหน่อยตรงจมูกแก้มแล้วก็ ด้านซ้ายกับด้านขวาจะไม่เท่ากันนะเห็นปะ ด้านหนึ่งจะด้านซ้ายจะต่ำกว่าทางด้านขวาตรงนี้ ด้านขวาจะสูงกว่าหน่อยนึงนี่ตัวหัวของเขาเป็นกะโหลก แล้วก็มีตาเป็นเย็บนะอันนี้เป็นเย็บ มีจมูกนะฮะ แล้วก็เหมือนเป็นรอย ไม่รู้เป็นรอยคิ้วหรือเป็นรอยแบบทำเหมือนเป็นแผลไว้ตรงขาวๆเป็นเงินๆตรงเนี้ย แล้วก็จะเป็นรอยเย็บ ตรงเนี้ยรอบๆเลย แล้วหูก็จะเป็นหูเป็น หูยาว ผมไม่รู้ว่ายาวหรือไม่ยาวนี่มันต่างกันยังไงนะสำหรับลาบูบูผมไม่รู้ว่าแต่ละเวอร์ชันต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็เป็นตัวของมันเนี่ย ฟักทองเนี่ยคือมันเย็บมาอยู่ในตัวของมันเลยนะ เวลาบีบเนี่ย ไม่รู้สึกถึงตัวข้างในนะครับน่าจะเป็นส่วนหัวเนี่ยเย็บติดกับตัวของ ฟักทอง แขนเนี่ยก็เย็บติดกับตัวฟักทองขาก็เย็บติดกับตัวฟักทองนะฮะเพราะว่า จะเห็นข้างๆว่าแบบว่ามันเหมือนมันไม่ได้มีอะไรข้างในสักเท่าไหร่ แต่ผมไม่แน่ใจนะไม่ชัวร์นะครับเพราะว่าเวลาบีบแล้วเนี่ยมันก็คืนตัวอยู่นะ แต่แบบมันไม่ได้รู้สึกว่ามันเหมือนกับตัวของไอ้ลาบูบูที่เป็นตัว secret หรือว่าเป็นตัวทั่วไปที่แบบว่า เหมือนอารมณ์เหมือนเอามา เอาฟักทองมาโปะอีกทีหนึ่งอ่ะมันเหมือนมันเป็นแบบว่าหัวต่อกับฟักทองแขนขาต่อกับฟักทองมากกว่า แล้วนี่ก็คือด้านหลังของเขา ก็ไม่ได้มีอะไรที่พิเศษมากมายนะครับตัว strap ของมันเป็นเขียนว่า Pop Mart เป็นแบบเย็บนะ ทำเย็บเป็นกราฟิกลาย The Monster เติม S นะครับ The Monsters เป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็ตัว tab ของเขาไม่ใช่ tab สิต้องเรียกว่าเป็น label เป็นฉลาก เนี่ย The Monster แล้วก็เขียนว่า Pop Mart อยู่ทางด้านหลัง ตรงนี้ แล้วก็เป็นพวก แสดงแบบพวกมาตรฐานอะไรต่างๆ วัสดุใช้อะไรทำบ้างใช้ PVC ทำ 52% 48% นี่อะไรไม่รู้นะฮะ 100% นี่ก็อะไรไม่รู้ เป็นภาษาจีนหมดเลยนะ แล้วก็มีคำแนะนำในการ ทำความสะอาด ในรูปแบบภาษาจีน ที่เหลือนี่คือเท้า นี่เท้า จะเห็นเงาเงานะเนี่ยจะเห็นเงาเงาว่า ผมว่าน่าจะเป็นการบ่งบอกว่าเป็นสแตมป์อันหนึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าตัวที่เป็น V2 เนี่ยมีหรือเปล่าเดี๋ยวเทียบไปดูอีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็มืออะไรเนี่ยก็ ขยับได้ ก็คือเหมือนเอาให้เด็กเล่นได้อันเนี้ยนะครับ แบบว่าจับลูบๆคำๆได้ และนี่ก็เป็นตัวของ ลิงของเขา เดี๋ยวผมใส่ในพวงกุญแจก่อนดีกว่า นี่ฮะ ก็เป็นใส่แบบพวงกุญแจเรียบร้อย นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวมาเทียบกับตัวของ V2 ที่เป็น Secret กันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นตัว Secret ของ V2 นะครับที่ ผมไม่ได้ดวงดีขนาดนั้นนะ อันนี้คือไปซื้อเข้ามา เทียบความต่างก่อนก็คือทั้งสองตัวนี้ วางนั่งได้ทั้งคู่นะครับ เรื่องของหน้าตาอย่างแรกก็คือตัวของ Secret เนี่ย ตัวด้านในของตาเขาว่าจะเป็นข้าวหลามตัดเห็นปะ ด้านบนจะเป็นข้าวหลามตัด ด้านล่างจะเป็นตัวเหมือนเป็นวงกลม ส่วนอันของที่เป็นฟักทองเนี่ย ตาบน กับล่างที่เป็นขาวเนี่ยจะเป็นกลมทั้งคู่ แล้วก็จะอยู่ทางด้านบน ตรงกลาง แล้วก็จะเยื้องไปทางขวาทั้งคู่นะฮะ จะแตกต่างกัน จมูกสีไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ ก็คือตัว Secret จะแดงกว่า เรื่องของจุดบนหน้าเนี่ยมุมของด้านขวาจะสูงกว่า แต่ว่ารู้สึกว่าตัวของใบหน้าของ ตัว V2 เนี่ยหน้ามันจะบีบลงมากว่านะครับ หน้าจะมีความยาวมากกว่าตัวของ ที่เป็นฟักทองนะ เห็นไหมฟักทองมันจะเป็นแบบการสกรีนธรรมดานะ Pop Mart แล้วก็เป็น copyright แต่ถ้าเป็นตัว Secret นะ อันนี้ก็จะเป็น เป็นไอ้นี่เลย เป็นเหมือนเป็น plate ลงไป ประทับตาลงไปเป็น Pop Mart แล้วก็มีเป็น cursing แบบนี้ แล้วก็ตัวของเท้าเนี่ยเห็นปะอันนี้ก็จะเป็นโลโก้แบบเป็นเหมือนเป็นเงาของตัวลาบูบูที่เป็นแบบ น่าจะคล้ายๆแบบนั่งนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นในรูปแบบลักษณะไหนนะ ในเท้าด้านขวาของเขาอะนะ ส่วนเท้าด้านขวาของตัว Labubu Secret เนี่ย อันนี้ผมเพิ่งเห็นเหมือนกันก็คือว่า มันจะเป็นเงาแบบนี้นะครับ มันจะเห็นยากสักนิดนึงนะครับ ประมาณนี้เนาะ เห็นไหม มันจะเป็นเหมือนเป็นตัวแบบถ้าให้ผมเดานะ มันเหมือนเป็นแบบไม่ลาบูบูกำลังนอนคานอยู่ก็เหมือนกำลังบินอะไรประมาณนี้ นะครับ อันนี้คือไม่ชัวร์เหมือนกันนะว่ามันเป็นในรูปแบบลักษณะใดเนาะ ตัว Secret หรือว่าตัว V2 เนี่ย เวลาบีบมันก็จะแน่นๆส่วนในตัวนี้คือผมไม่ชัวร์ไงว่าข้างในเขาอะ อย่างที่บอกว่าผมคิดว่ามันเป็นหัวกับขาแล้วก็แขนนะต่อกับฟักทองมากกว่า เวลาบีบมันค่อนข้างจะแบบว่าบีบนุ่มกว่าอันนี้มันจะแน่น นะครับอันนี้คือเหมือนแบบหน้าบีบมากกว่าตัวแท็กด้านหลังเป็นสีขาวแบบนี้เนาะ Secret แล้วก็สีด้านหลังเนี่ยเป็น Pop Mart นะครับตัวแท็บ ของเขาจะเป็นสีขาวหมดเลย เขียนประมาณนี้ทำความสะอาดประมาณนี้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีดำอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ เป็นสีดำ แล้วก็ ตัว Pop Mart ก็เป็นโลโก้ ขาวบน label สีดำพวงกุญแจตัวนี้นะครับสำหรับตัว Secret V2 ก็จะเป็นน้ำตาลทั้งคู่เลยนะ ทั้งตัวของ ตัวแหวนที่เอาไว้แขวนแล้วก็ตัวไอ้แท็บที่เป็นผ้าตรงนี้เขียนว่า The Monsters แบบนี้ ทางอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็เขียนเป็น Pop Mart แบบนี้ แล้วก็เป็นสีเป็นน้ำตาลอ่อนที่อยู่บน label เป็นแท็บแล้วก็สำหรับตัวนี้แล้วไม่รู้ว่าเป็นตำหนิหรือเปล่านะก็คือขามันขยับได้นะฮะจริงๆมันไม่รู้ว่ามันจะขยับได้มากแค่ไหนนะแต่ว่าตัวนี้มันค่อนข้างจะขยับเยอะมันค่อนข้างจะหลวม แต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่ได้แบบว่าทำให้แขนขาหลุดอะไรนะฮะการขยับแขนอะไรเนี่ย Have a Seat ที่เป็น V2 เนี่ยขยับได้นิดเดียว จะไม่เยอะนะเวลาขยับเนี่ยตรงเนี้ย แต่ว่าตัวของที่เป็นฟักทองเนี่ย มันจะขยับได้เยอะมากเลย ขยับสบายเลย ขาแขนเนี่ยคือแบบ เล่นถ้าเกิดว่าเด็กเล่นนะผมว่าน่าจะสนุกอ่ะเด็กน่าจะชอบตัวหูเนี่ยจะเห็นว่าที่เย็บเนี่ยของตัว Have a Seat จะมีความ ตรงแล้วสูงขึ้นกว่า ข้างบนยาวกว่าฮาโลวีนเนี่ยจะเป็นแบบสั้นกว่าแล้วใบหูเนี่ยจะดูแบบหนา หนากว่านะทางตรงสีขาวตรงนี้ประมาณนี้เนาะพวกการแต่งหน้าต่างๆก็ฮาโลวีนก็จะแต่งหน้าจัดกว่านะครับ จัดกว่าตัวของ V2 ที่มันจะดูเป็นแบบว่าแต่งหน้าอ่อนๆกว่า นอกนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วทางด้านหลังเนี่ยต้องบอกกันก่อนนะมันคือตุ๊กตาที่มันทำในรูปแบบที่ เป็นจำนวนมากอะเนาะพวกเรื่องของการ QC อะไรเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเล่นกันเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วล่ะว่าแบบ QC ของเขาอะมันไม่ได้แบบเยี่ยมยอดหรอกไอ้เรื่องการซื้อแบบเกินราคาเนี่ยคือมันอยู่ที่ความพอใจของแต่ละคนเลยนะครับอันนี้ผมขอไม่ไปก้าวก่ายอะไรนะครับเพราะว่า ไอ้บางตัวเนี่ยเราก็ได้ราคาปกติมาบางตัวเราก็ยอมจ่ายบางทีก็มีถ้าเกิดว่าเราชอบจริงๆอะไรประมาณนี้เนาะผมคิดว่าน่าจะเป็นกันหลายๆคนอยู่แล้วแหละข้างหลังก็ไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรมากฮะไม่ได้มีอะไรที่สำคัญอะไรส่วนตัวเนี่ยคือถ้าเกิดว่ามองกันแบบว่าเทียบกัน2ตัวนี้นะ ผมว่าตัวของฟักทองอ่ะก็น่ารักดีนะในความที่ว่า ขนาดของตัวมันใหญ่กว่า เรื่องของรูปลักษณ์ลักษณะเนี่ยผมชอบใน การทำพวกสีของตัววงแหวนวงลิงอะไรพวกนี้มันมีการเป็นดำสลับแดงนะซึ่งเป็นสีที่ผมชอบเป็นคู่สีที่ผมชอบส่วนของตัว V2 เนี่ยจริงๆมันก็ดีในแง่ของความที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเปิดมาได้แบบเปิดเองอ่ะ คือมันกำไรมากๆเลยถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะเอาไปขายได้แล้วก็มีคนที่ อยากจะซื้อกับคุณอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งผมคิดว่าทุกคนน่าจะเป็นแหละไม่งั้นคงไม่ซื้อมาหรอกเรื่องของความน่ารักเลยเนี่ยผมคิดว่านี้แล้วแต่คนแล้วกันผมอยากให้สีของตัว V2 อ่ะมาอยู่ในตัวของ ที่เป็นฮาโลวีนเพราะว่ามันมีความที่เข้มกว่า contrast มันจัดกว่าแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้ตัวของ ฮาโลวีนอ่ะมันน่ารักน้อยลงในความที่แบบว่า ผมคิดว่าพอเวลามองอ่ะแล้วมันวางอยู่เงี้ยผมคิดว่าการวางของ ตัว ฮาโลวีนอ่ะถึงแม้ว่ามันจะเอนไปทางด้านหนึ่งอย่างเงี้ยแต่ผมชอบในมุมกล้องในมุมนี้มากกว่าอันนี้ก็ลองไปตัดสินใจกันดูแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อาจจะ รอให้มันมีการผลิตออกมาเพิ่มหรือว่ามีการ restock เข้ามาเพิ่มนะฮะก็ขอให้กดหรือว่าซื้อกันได้ในราคาปกติกันทุกท่านถ้าเกิดว่าชอบในคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็ตัวของผลิตภัณฑ์หรือว่าตัวของลิงก์สำหรับ Labubu อะไรเงี้ยผมก็จะลงไว้ในคลิปด้านล่างด้วยนะครับเป็น Affiliate ที่สนับสนุนกับทางช่องของเราด้วยก็เป็นทาง ร้านของ Pop Mart โดยตรงนะฮะก็ขอให้กดกันได้ครับวันนี้ไปกันก่อนนะครับสวัสดีครับ